สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นแรนดอมนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาเจอเนาะ พลังงานของใครคนนั้น ในคืนวันที่จันทร์เป็นใจ มียังไงบ้าง จันทร์เป็นใจเห็นหรือเปล่า จันทร์เต็มดวง และวันนี้ ฟูลมูนใช่ไหมคะ มีคนแบบกระหาย มีคนแบบอยากอะไร อยากมาอยู่ใกล้คุณ หรืออาจจะแบบคิดถึงคุณเหลือเกิน ในยามค่ำคืน มันอาจจะมีความเหงาที่เกาะกินใจเขาอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็ถ้าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย มันมีคำว่าไม่ง่าย หรือมีคำว่ายาก หรือแม้กระทั่งอาจจะมีความท้าทาย หรืออุปสรรคบางอย่าง เขาก็ยิ่งรู้สึกว่ายิ่งอยากที่จะแบบได้หรืออยากที่จะใกล้คุณน่ะนะคะ มีคนหิวด้วยแหละ <laughs> ไม่ว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาตอนนี้นะคะ จะอยู่ณจุดใดก็ตาม แต่เขาก็ยังคงเชื่อมั่น และศรัทธาในความสัมพันธ์นี้นะ ถ้าเกิดสะดุด เขาก็เชื่อว่ามันต้องมีทางออก ในขณะเดียวกัน การที่เขาได้มีคุณน่ะ คุณทำให้เขารู้สึกกลับมาเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น บางเคส บางกรณีนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเคยทำให้คุณเสียความเชื่อมั่น และศรัทธาในตัวเขาเนี่ยนะ เขารู้สึกว่ามันไม่ง่ายเลยค่ะ ที่จะดึงความเชื่อมั่นและศรัทธาเนี่ย ในตัวคุณที่มีให้เขาเนี่ย กลับมาอีกครั้งเนาะ บางคนนะคะ อาจจะมีในเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมนะคะ ความเชื่อที่ต่างกัน การเลี้ยงดูที่ต่างกันด้วยนะจ๊ะ ต่างชาติต่างภาษา ต่างวัฒนธรรมก็ได้ค่ะ หรือชาติเดียวกันนี่แหละ แต่ต่างการเลี้ยงดูเนาะ ก็สองคนไงคะ ต่างที่มาที่ไป มีคน เขามองว่าคุณดูดีอะตอนเนี้ยนะคะ คุณดูสวย คุณดูหล่อ คุณดูดี นับวันยิ่งดูดีขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ มีคนคิดถึงริมฝีปากของคุณด้วยนะ รู้ไหม นะคะ แล้วก็ เขายังมองนะ ว่าความสัมพันธ์เนี้ย ยังสวยงามอยู่เสมอ แต่น่าจะมีคนคิดถึงริมฝีปากคุณแหละ ตัวเขานะคะ คุณอาจจะคิดว่า เขาไม่หือไม่อืออะไรเลยอะ ไม่พูด ไม่แสดงความรู้สึก ปิดบัง ซ่อนเร้น คงไม่คิดอะไรกับฉันหรอกมั้ง แต่จริงๆแล้วอะค่ะ บางคนเนาะ บางกรณีเขาจริงจังกับคุณมากๆเลยนะ ในเนี้ยนะคะ เขาอยากจะมีคุณอยู่เคียงข้างกาย เป็นคู่ชีวิตของเขา บางเคส บางกรณีย้ำนะคะ เขาอาจจะเคยมีอดีตในเรื่องของความสัมพันธ์ อาจจะเคยผ่านการมีชีวิตคู่มาก่อน และบางเคสนะคะ ใครบางคนอาจจะมีพันธะ เขารู้สึกว่า ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันไม่ง่ายเลยอะ จะด้วยพันธะอะไรก็ตามที่มันติดตัวอยู่ นะคะ แต่ลึกๆแล้วเขาก็มีใจดีๆที่มอบให้คุณนะ เขาอยากจะแบบว่า ได้ใช้เวลาที่แบบว่าอยู่กับคุณแบบ ยิ้มด้วยกัน หัวเราะด้วยกัน มีความสุขด้วยกันนะคะ เนี่ยเห็นปะ อยากมาใกล้ อยากจะมาหอมแก้ม คุณการมีอยู่ของคุณเนี่ย คุณอาจจะทำให้เขารู้สึก เหมือนกลับไปเป็นแบบเด็กอีกครั้ง สดใสอีกครั้ง สดชื่นอีกครั้งนะคะ จริงแหละ คุณเป็นความชุ่มฉ่ำในหัวใจของเขาค่ะนะคะ อยู่ใกล้คุณแล้วสดชื่นน่ะ บางคนคืนเนี้ยถ้าเกิดว่าเขาอยู่ตามลำพังเนี่ย เขาอาจจะแบบว่า อยากอยู่ ภายใต้ สายน้ำที่ รดมาจากฝักบัว ด้วยกันพร้อมๆกับคุณ นะคะ เพราะเขารู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วแบบ ชุ่มฉ่ำหัวใจอ่ะ นะคะ และ เขาอยากที่จะบอกว่า ปรนเปรอทำให้คุณมีความสุข หรืออีกในหนึ่งคุณนั่นแหละค่ะที่ เป็นความสุขของเขานะคะ เป็นความชุ่มฉ่ำใจ นั่นยิ่งทำให้เขายิ่งอยากจะทำให้คุณมีความสุขเนาะ บางคนมีระยะทางมาเป็นตัวแปรนะคะ แต่ถึงแม้ว่าระยะทางจะไกลกันหรือเรื่องของคุณกับเขาเนี่ยเวลามันจะผ่านไปเนิ่นนานเท่าไหร่ ก็ไม่เคยทำให้คุณสองคนแยกจากกันจริงๆเลย Distance and time never keep us apart นะคะ ยิ่งค่ำคืนเนี่ย ยิ่งรู้สึกคิดถึงจังเลยอะ อยากจะอยู่ไกลๆ มีคนคิดว่าคุณลืมเขาละค่ะ How could you forget me? บางคนบางกรณีเนาะ ถ้าเกิดว่าไม่ค่อยได้คุยกันหรือคุยกันน้อยลงเนี่ยค่ะ เขาก็รู้สึกว่าคุณลืมเขาได้ยังไง หรือบางคนที่คุยกันดีๆไม่ได้มีประเด็นอะไรอะ กลัวเหมือนกันนะ จะเป็นคนที่ถูกลืมนะคะ แล้วในค่ำคืนนี้เนาะนะคะ ในคืนวันที่จันทร์เป็นใจอย่างเงี้ย มีคนอยากจะบอกว่า I love you รักนะ จุ๊บจุ๊บ